สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่พาน้อง มาทำความรู้จักกับอาหารอีสานชนิดหนึ่งนะครับ อูปูครับ อูปูทำจากไขมันปูนะครับ อูปูใส่ผักแซ่บๆนี่พี่น้องผักกระแยงผักชีลาวผักหอมบ้านเฮานี่ครับ วิธีการทำจะเป็นยังไงนะครับผม สามารถรับชมได้ในคลิปนี้นะครับ วัตถุดิบก็มีพริกนะครับ หอมตะไคร้นะครับตำใส่กันนะครับ เพื่อเป็นเครื่องเทศนะครับเสียลงไปใส่ในปูนะครับ อันนี้ก็เป็นปูที่เอาแก้วไขมันปูออกมาแล้วนะครับผม นะครับ ปูนะครับ ไขมันออกมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม จะได้น้ำสีแบบนี้นะครับ เราจะเอาไปต้มนะครับผม นี่นะครับพอเอาไปต้มนะครับ ปรุงเครื่องนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม ไขมันปูนะครับอ่อมปูนะครับ อูปู ลางหม้องก็เอิ้นว่าอ่อมบางหม้องก็เอิ้นว่าอูนะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องน้ำฟดเดือดๆอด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 นี่ อือหือหอมคักครับหอมเครื่องนี่ไขมันปูออกมาแล้วเหลืองๆนี่ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง เป็นอาหารอีสานนะครับผมอาหารพื้นถิ่นนะครับทำกินกันนะครับ หาได้ยากนะครับ ปูนานี่จะอร่อยนะครับ มันจะ มีมันนะครับ ปูนาหลังปีใหม่นะครับผม นี่ครับสุกแล้วครับผม แล้วก็เตรียมผักที่เรานำไว้ครับผม เอาลงมาใส่นะครับ มีผักกระแยง นะครับผักชีลาวต้นหอมนะครับผม เตรียมไว้เพื่อเอามาใส่นะครับ ขั้นตอนสุดท้าย นี่ครับ มีลูกโดดด้วยเอาลงไป นะครับผมเป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ตัก ขึ้นมารับประทานได้เลยเป็นไงพี่น้องน่าอร่อยไหมครับ อาหารบ้านๆครับผมอูปูครับ